สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Banana Fin อี พี นี้นะครับเราจะมาคุยกัน สาม เคล็ดลับนะครับในการจัดพอร์ตเก็บเงินเพื่อการเกษียณแบบไม่เกรงใจใคร วันนี้ผมมาแบบไม่เกรงใจใครเหมือนกันครับเพราะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเก็บจัดพอร์ตเก็บเงินเพื่อการเกษียณเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยถ้าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วเริ่มทำงานมาปีสองปีผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะพอเริ่มมีเงินออมหรือเงินเก็บในระดับหนึ่งแล้วเนาะวันนี้เนี่ยเรามาฟังคลิปนี้แล้วเราลองเอาไปทำดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะมาเริ่มอันแรกเลยอันที่หนึ่งเลย แต่ก่อนอื่นที่ปิงจะไปคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราปิงขอมาพูดเรื่องหนึ่งก็คือแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า The Psychology of Money นะครับหรือว่าจิตวิทยาว่าด้วยเงินเนาะเล่มที่ปิงอ่านเนี่ยเป็นหนังสือแปลนะแปลโดยคุณธนินรัศมีธรรมชาตินะครับถือว่าแปลออกมาได้ภาษาสละสลวยเลยแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ย เอ่อแนวถามว่า เป็นไอเดียทางการเงินไหมเออมันอาจจะไม่ได้เป็นไอเดียทางการเงินจ๋าแต่ว่าสิ่งสำคัญเราจะเข้าใจเหมือนเหมือนกัมภีร์แฟนอะแต่แฟนเราชื่อคำว่าเงินอ่าหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกับว่าเราเข้าใจ หน้าตานิสัยใจคอมันว่ามันเป็นยังไงแล้วมันไปส่งผลกระทบต่อเรายังไงบ้างเนาะหนังสือเล่มนี้ก็เขียนไว้ดีมากเลยโดยเฉพาะ chapter แรกเนี่ยเปิดมาปิงชอบมากเลย เขาบอกว่าคือถ้าเวลาเราพูดถึงความร่ำรวยเนาะเราบอกว่าคุณน่ะต้องรู้ทักษะทางด้านการเงินนะการลงทุนทักษะการบริหารการจัดการทางการเงินแต่เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่าทักษะทางด้านการเงินเนี่ยคือทักษะในเรื่องของการจัดการทางอารมณ์และการบริหารการจัดการทางความคิดเออปิงคิดไปคิดมามันก็จริงเนาะเพราะอะไร ปิงเชื่อนะคนฟังคลิปนี้อยู่คงได้ยินมาแล้วแหละเรื่องการวางแผนเกษียณ ซึ่งการวางแผนเกษียณเนี่ยก็คือต้องเก็บเงินเท่านี้เท่านั้นเพื่อที่จะได้ออมต่อเดือนประมาณนี้แล้วไปถึงตอนเกษียณตอนหกสิบจะได้มีเงินก้อนหนึ่งนะยี่สิบ สามสิบล้านเออมันก็ดูเหมือนไม่ได้มีอะไรยากเนาะแต่สิ่งที่ยากมีอยู่สองอย่างคืออย่างแรกคือเราจะเริ่มมีวินัยยังไงอะให้เราเริ่มเก็บออมเงินได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนในตามที่แผนที่เราวางเอาไว้อันที่สองคือแล้วเราจะเริ่มหักห้ามเราจะหักห้ามใจตัวเองได้ยังไงอะไม่ให้เอาเงินออมที่เราจะออมกันเพื่อการเกษียณเนี่ยมาใช้ก่อนกำหนดอันนี้ถือว่า เป็นเรื่องของความท้าทายเนี่ยมันก็คือหนังสือมันมันสัมพันธ์กับเล่มนี้มากเลยคือในเรื่องของการจัดการอารมณ์อันแรกคือเรื่องอารมณ์และเมื่อกี้ที่พิงพูดไปอันที่สองคือ เราจะต้องสร้าง mindset หรือการบริหารทางความคิดยังไงอะเพื่อที่เราจะได้เอาชนะใจตัวเองได้นะครับอ่ะ เราพูดของปากหอมคอพอเนาะว่าเรามาจัด อี พี นี้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าสามเคล็ดลับเรามาคุยกันเคล็ดลับที่หนึ่งก่อนเคล็ดลับแรกเนี่ยเราแบ่งเงินถามว่าออมเกษียณเนี่ยออมเท่าไหร่ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีถ้าสมมุติว่าเพื่อนมีเงินเดือนเนี่ยเดือนละ สามหมื่น บาท เนาะคูณสิบสองปีก็อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น เนาะ สามแสนหกหมื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสนหกหมื่น ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ต่อปีเลยนะ เจ็ดหมื่นสองพัน ต่อปี ต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาท อ่า เคล็ดลับที่หนึ่งเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี ซึ่งบางทีเพื่อน คิดไม่ออกนะว่าเออจะออมเท่าไหร่ดีถึงจะเหมาะสม บางทีแบบใจป๋า ซัดไปเลยตุ้มเดียว แม่ช่วงนี้ยังไม่มีภาระทางการเงินนะตุ้มเดียวยัดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามหมื่น ออมไปเลย หมื่นห้าพัน อีก หมื่นห้าพัน ไว้ใช้ แต่ปิงจะพูดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออมที่ดีเนี่ยหรือการจัดพอร์ตการเกษียณที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวันนี้เราใจเราใหญ่มากเลยใส่ตุ้มเดียว แต่สิ่งสำคัญคือเราจะต้องมี discipline มีวินัยอ่ะเออแบบ วันละนิดวันละหน่อยหนังสือเล่มนี้ก็เขียนเหมือนกันนะบอกว่า เป้าหมายที่ใหญ่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานที่มันใหญ่ไปตามผลลัพธ์ที่มันใหญ่แต่มันเริ่มต้นจากการเติบโต วันละนิดวันละหน่อยก็คือเหมือนเราใช้พลังงานวันละนิดวันละหน่อยนี่แหละเพื่อที่จะไปสู่ผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ได้อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านอย่างเงี้ยหนังสือเล่มนี้เขาเขียนแนะนำจริงๆนะให้เพื่อนๆไปหาซื้อมาอ่านนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีเนี่ยถ้าเพื่อนมีเงินเดือนเนี่ยประมาณ สามหมื่น บาทเนาะรายได้ทั้งปีก็จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น แล้วแบ่งมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสนหกหมื่น ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ต่อเดือนก็อยู่ที่ หกพัน บาท เราจะเอา หกพัน บาทตรงนี้มาเนี่ยเอามาแบ่งเป็นครึ่งๆก็สู่เคล็ดลับที่สองก็คือการจัดพอร์ตนะครับพอร์ตแรกเนี่ยเราจะแบ่งเป็นพอร์ตอันที่หนึ่งคือการบริหารความเสี่ยง กับอันที่สองก็คือเรื่องของการลงทุน นะครับการลงทุน การบริหารความเสี่ยงกับการลงทุนเนี่ยเราเราแยกกันเราแยกกันแต่ว่าเราต้องไปคู่ขนานกันการบริหารความเสี่ยงทำไมเราต้องบริหารความเสี่ยงเวลาบริหารความเสี่ยงเรานึกถึงผลิตภัณฑ์ประกันเนาะเป็นเครื่องมือปิงมองประกันเนี่ยเป็นเครื่องมือในการ จัดการบริหารความเสี่ยงนะส่วนเรื่องของการลงทุนเนี่ยเอ่อปิงมองว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยให้มองที่เป็นกองทุนรวมไปก่อนก็ได้นะครับแต่ในวันข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปทำการศึกษาเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของทักษะด้านการลงทุนเทรดทักษะเรื่องของด้านการเทรดทักษะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เทรด Gold Future แบบนี้อ่ะวันข้างหน้าเพื่อนมีทักษะดีขึ้นก็อาจจะเอาแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนก็ได้เนาะแต่ปิงย้ำเสมอนะว่าการลงทุนที่ดีเนี่ยต้องมีความต่อเนื่องและควบคู่กับการบริหารความเสี่ยงไปด้วยจะดีมากเลยนะครับ การบริหารความเสี่ยงเนี่ยหลายประเด็นเลยเวลาเราพูดถึงในเรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ยเราจะพูดอยู่คำหนึ่งเนาะ ที่เรียกว่า event in life event in life เนี่ยหรือแปลเป็นภาษาไทยเรียกว่าเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตนี่แหละที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นมาได้ทำให้เกิดการสะดุดชะงักไม่เป็นไปตามแผนยกตัวอย่างเช่นยังไงสมมติว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ยเริ่มเก็บเงินก้อนหนึ่ง เก็บเงินเพื่อการเกษียณนะสมมุติที่สิบล้านบาทแต่ในระยะทางที่เพื่อนจะเก็บเงินไปที่สิบล้านบาทเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรมาที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย เกิดการหยุดชะงักไม่สามารถออมไปถึงเป้าหมายสิบล้านบาทนี้ได้เช่น เอ่อโควิดนะสำหรับเพื่อนทำงานอาชีพอิสระหรือทำงานที่เป็น เอ่อฟรีแลนซ์นะครับเราจะเก็บเงินสิบล้านแต่ช่วงโควิดมางานน้อยอ่ะอ่ะนี่ก็ส่งผลละทำให้แบบ เป้าหมายเราอาจจะไปไม่ถึงหรือในเรื่องของสุขภาพ ก็ทำงานไปวันหนึ่งเรามีการเจ็บป่วยขึ้นเฮ้ยไม่พอว่ะค่ารักษาพยาบาลไม่พอเราอาจจะต้องเอาเงินที่เก็บออมเพื่อการเกษียณถอนออกมาใช้ก่อนกำหนดก็ได้หรือกระทั่งพูดตรงๆเลยโควิดเนาะหลายคนที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ถึงวัยเกษียณนะใกล้จะเกษียณแล้วแต่ว่าเกิด early retire บริษัทเนี่ยก็เชิญให้ออกหรือว่าเราตัดสินใจออกมาเองก็ทำให้ตรงนี้เราอาจจะต้องเอาเงินเก็บเกษียณเนี่ยออกมาใช้ก่อนกำหนดก็ได้ตรงนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเราไม่รู้แหละว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราบริหารความเสี่ยงแล้วเนี่ย ในเรื่องของสุขภาพเรื่องของ ภาระทางการเงินต่างๆดีเนี่ยมันก็ไม่ส่งมันก็จะลดในเรื่องของเอฟเฟกต์ผลกระทบในเรื่องของ การออมเงินเพื่อการเกษียณได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงส่วนเรื่องการลงทุนก็คือการทำให้เงินมันเติบโตมากยิ่งขึ้นโดยที่อันที่หนึ่งคือเงินต้นเสียหายน้อยที่สุด นะเงินต้นเสียหายน้อย ส่วนอันที่สองก็คือเงินโต โตอะไรโตกว่า inflation อ่า โตกว่า inflation ก็คือโตกว่าเงินเฟ้อประเด็นมีแค่นี้ง่ายๆนะครับอ่ะคราวนี้บริหารความเสี่ยงเราจะแบ่งออกเป็นสองพอร์ตก็คือพอร์ตหนึ่งเนี่ยเป็นพอร์ตประกันชีวิตพอร์ตหนึ่งเป็นประกันสุขภาพพอร์ตประกันชีวิตเนี่ยปิงแนะนำเป็นพวก whole life whole life insurance คืออะไรก็คือเป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะเป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพส่วนประกันสุขภาพก็แนะนำเป็นแบบเหมาจ่ายไปก็ได้นะทำทำตามกำลังที่ไหวก็โดยที่ หกพัน บาทเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็นเดือนละ สามพัน บาทคูณสิบสองก็คือ สามหมื่นหกพัน นะเบี้ยประกัน สามหมื่นหกพัน ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเบี้ยประกัน สามหมื่นหกพัน เราอาจจะทำประกันสุขภาพที่เรทหมื่นกว่าบาทอ่ะ หมื่นเจ็ดพัน ชีวิตอีก หมื่นเจ็ดพัน ก็ได้อย่างเงี้ยแล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นไอเดียที่เราสามารถเพราะว่าประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการใช้หักลดหย่อนภาษีเราสามารถใช้แกปตรงนี้เนี่ยในการวางแผนเกษียณได้ก็คือประกันชีวิตกับประกันสุขภาพเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีสูงสุดเนี่ยคือ หนึ่งแสน บาทโดยที่ประกันสุขภาพเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทแต่เมื่อรวมกับประกันชีวิตแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทซึ่งเพื่อนสามารถใช้แก็ปตรงนี้เนี่ยในการที่จะไปลดหย่อนภาษีเนี่ย มาบริหารความเสี่ยงซื้อประกันชีวิตกับซื้อประกันสุขภาพทำเป็นแบบ long term care ไปก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการลงทุนเนี่ยปิงแนะนำเป็นเรื่องของกองทุนรวมไปก่อน สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีเรื่องของทักษะการลงทุน ในหุ้นหรือว่าอาจจะมาเรียนรู้เรื่องของความเสี่ยงเพราะแท้ที่จริงแล้วเรื่องของการลงทุนเนี่ยคือเพื่อนๆเนี่ยจะต้อง understand เรื่องของความเสี่ยง นะเข้าใจความเสี่ยงก่อนหน้าตาของคนที่ชื่อว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วเวลาเกิดถ้าสมมุติวันนี้เราลงไปด้วย หนึ่งหมื่น บาทแล้วเกิดว่ามันเหลืออยู่ แปดพัน บาท นะหายไป เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอย่างเงี้ยอุ้ยเพื่อนจะรู้สึกยังไงตรงนี้ก็อาจจะเป็นลองเป็นลงทุนพวกกองทุนรวมไปก่อนก็ได้ ซึ่งผลตอบแทนเราเพื่อนๆอาจจะมองที่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะจัดอยู่ในพวกตราสารทุนกับตราสารหนี้ผสมกันจะเป็นลักษณะ mix fund ก็คือเป็นพวกกองทุนรวมผสมหรือเพื่อนจะเป็นเน้นเรื่องของตราสารทุนตราสารทุนอย่างเดียวเลยก็ได้ก็อยู่ที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณนี้นะแต่จะ rate ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพราะว่าค่าเฉลี่ยนะครับจากสถิติเนี่ยของตลาดหลักทรัพย์ของ Set Index เนาะจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนาะประมาณเนี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ จัดพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะแบ่งเป็นเป็นการชีวิตประกันสุขภาพแล้วก็เป็นกองทุนนะครับปิงแนะนำเป็นอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่ากองทุนรวมเนี่ยเรามีคนดูแลให้นะเป็น fund manager ดูแลเรื่องของผู้จัดการกองทุนเนี่ยดูแลเรื่องการเอาเงินไปลงทุนในตาม asset ต่างๆแล้วอันที่สองก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องติดตามแบบ แบบ real time หรือว่า ไม่ต้องมานั่งดูแลเยอะมากแต่ว่าเราก็ใช้กลยุทธ์ในการบริหารเป็นแบบ rebalance นะหรือแบบ asset allocation ไปก็ได้นะครับก็คือคู่กันนะซึ่งกองทุนที่ปิงกับแพทเนี่ยดูแลหรือในเพจ Banana Fin เนี่ยดูแลเนี่ยที่ Banana Fin เนี่ยดูแลก็คือประกันเนี่ยจะเป็นของ เอ ไอ เอ แล้วก็กองทุนรวมเนี่ยก็จะเป็นของ Finnomena นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถ สมมุติสนใจเนี่ยอยากให้ปิงกับแพทเนี่ยมาช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของการ เอ่อ settle จัดระบบการเงิน แบบให้เป็นระบบระเบียบแล้วก็ชัดเจนสอดคล้องกับเป้าหมายเนี่ยก็สามารถทัก inbox เนี่ยเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับแล้วก็คอยคุยกันอีกทีนึงว่าเออเราจะไปในทิศทางไหนดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปิงมองว่า มันเหมือนโค้ชที่ ลดหุ่นหรือว่าอะไรแบบเอ่อโค้ชที่เกี่ยวกับทางด้าน การศึกษาอะไรแบบเนี้ยบางทีเนี่ยกว่า take goal เนี่ยมันไปด้วยเงินจำนวนหนึ่งแต่ว่าณวันนี้บริบทวันนี้เรายัง เงินยังไม่ถึงเนาะขนาดนั้นก็ค่อยๆเก็บไอ้คำว่าค่อยๆเก็บตรงเนี้ยเราจะสเกลมันยังไงดีอ่าตรงเนี้ยก็จะมีคนคอยคุมให้อะไรเงี้ยก็จะดีปิงกับแพทเนี่ยก็จะคอยมอนิเตอร์พอร์ตให้คอยดูเรื่องแบบประกันให้คอยจัดการให้กับเพื่อนๆนะว่าแบบมีปัญหาอะไรหรือว่าติดขัดตรงไหนก็มาดูได้เนี่ยเราใช้กลยุทธ์ประมาณเนี้ย rebalance asset allocation แล้วเราอาจจะไปพอเพื่อนมีเงินมากขึ้นก็ไปจัดแบบ call and settle line ก็ได้นะของกองทุนรวมก็อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับเดี๋ยวไว้ปิงเนี่ยไปคุยในเจาะลึกเรื่องของเอ่อวิธีการลงทุนละกันกลยุทธ์ในการบริหารพอร์ตการลงทุนอันนี้อย่าปิงค่อยไปพูดอีก topic หนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของ rebalance แล้วก็เป็นพวก asset allocation นะครับ อ่าแล้วประเด็นสุดท้ายก็คือที่ปิงจะพูดก็คือว่าประเด็นที่สามก็คือว่าพอเพื่อนแบ่งพอร์ตมาแล้วเป็นบริหารความเสี่ยงกับกองทุนรวมเนาะอันที่สามซึ่งปิงจะไปเจาะก็คือว่าเราเนี่ยควรจะทำ ดี ซี เอ ก็คือลงต่อเนื่องแหละถ้าเป็นกองทุนเนาะแต่แนะนำให้ เพิ่ม อ่าทุกปี นะครับ ขั้นต่ำขอแค่สามขั้นต่ำขอ สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ปิงแนะนำที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหวหน่อยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ กลางๆก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนกับเงินต้นสมมุติ หนึ่งหมื่น บาท คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อห้าร้อย นะห้าร้อยก็ปีต่อไปก็ออมที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เหมือนการออมเนี่ยเราก็ออมให้มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆตามเงินเฟ้อนะตามเงินเฟ้อเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ เราออมให้มันมากกว่าเงินเฟ้อ อะไรเป็นเนี้ยซึ่งมันจะทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ย growth ได้ดีกว่าถ้าเราออมแค่ หนึ่งหมื่น ไปเรื่อยๆแต่มันมีการ growth ของเงินเนี้ย มันจะดีมากเดี๋ยวไว้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเอ้ยถ้าเรา ดี ซี เอ เราเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลลัพธ์มันแตกต่างกันยังไงบ้างแล้วภาพรวม overview ทั้งหมดเนี่ยถ้าระยะเวลาในการออม สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยมันจะเห็นแตกต่างกันชัดเจนเลยว่าการ ดี ซี เอ เฉยๆกับการ ดี ซี เอ ที่เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ดี ซี เอ เฉยๆเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยปิงมาฝาก สาม เคล็ดลับนะครับในการจัดพอร์ตเก็บเงินเกษียณแบบไม่เกรงใจใคร สุดๆละแล้ววันต่อไปอย่าปิงจะไปเจาะลึกกันว่า เนี่ยกลยุทธ์ในการบริหารพอร์ตเป็นไงวิธีการลงทุนมีกี่แบบนะอันนี้ ดี ซี เอ เพิ่มทุกปีเนาะให้มันสัมพันธ์กับเงินเฟ้อนี่ก็เป็นไอเดียนะครับก็เทปนี้เป็นเทปที่พูดเกี่ยวกับไอเดียทั้งสิ้นนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบหรือคอมเมนต์ มาเอ่อบอกได้น้อมรับฟังทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็อยากให้พูดเรื่องอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวปิงจะพยายามศึกษาแล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วอย่าพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย